โอ้สุดยอดเลยครับมื้อนี้บรรยากาศ นี่แหละครับวิถีชีวิตของบ้านเฮา ชาวสวนยาง หลังสู่ฟ้า หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน ฝนตกก็ได้เฮ็ดครับพี่น้องเอ้ยพักผ่อนบรรยากาศอยู่ <laughs> ตอนนี้อยู่ที่ สวนยางแถวแถวหนองหัวคูเลยนะครับ จากสามขามาหาหนองหัวคูแล้วครับ บรรยากาศสุดยอดมากพี่น้องเอ้ยฝนตก มีทั้งปลายางมีทั้งปลา ปลาโคกเก็บเห็ดเนาะพี่น้อง ต้นจิกต้นจูงเต็มเลย ได้บรรยากาศมากๆครับมื้อนี้ นี่แหละครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาพี่น้อง หาอยู่หากิน ว่าสิมาขึ้นยางแต่เช้าเราพี่น้องเนี่ยยางอยู่นี่แหละครับเนาะเบิ่งเอาครับ แต่ว่าก็ติดฝนเล่นงานเนาะฝนตก สวนยาง ความอุดมสมบูรณ์ เอาก็บ่พากันเข้าโฮมนะฝนตกนะ คือบ่เข้าโฮมฝนตก บรรยากาศ บ้านพักในป่าสวนยางครับเนี่ย เจ้าของสวนเพิ่นมีที่พักบ้านพักให้อย่างดีเลยโอ้ใส่ได้ครับผม นี่แหละครับความเป็นอยู่ของอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอาหากาแฟมากินแล้ว โอ้สุดยอดสุดยอด ได้ขึ้นง่ายมาเนาะอย่างนี้เนาะวันนี้เอา รอฝนเศร้าจากน้อยไปแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับวิถีชีวิตชาวสวนยางอีสานบ้านเฮาเนาะ รอครับรอรอรอพี่น้อง เอาฝากไว้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังแรงใจให้นะ สำหรับครั้งนี้เอาไว้แค่นี้เนาะครับเนาะ สบายดีครับ